สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็นนะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เคยเคลมสีมาบ้างไหม มี สอง จุดเล็กๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ เราก็จะบอกความจริงให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนน็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมเกือบทั้งคันนะครับ มีเก็บสีบ้างเล็กๆน้อยๆแทบจะดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ว่าทำสีตรงไหนมา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาตรวจสอบดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ามีร่องรอยทำสีตรงไหนมาบ้างนะครับ ตอนนี้อากาศฝนกำลังจะมานะครับ ผมขออนุญาตรีวิวแบบรวดเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้แต่ก็จะให้ดูช่วงล่างด้วยเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับคันนี้ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตพาลูกค้าไปชมช่วงล่างคันนี้กันดีกว่านะครับ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เล่มทะเบียนพร้อมโอนให้พร้อมชุดโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรหาเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะ ให้ไปจัดไฟแนนซ์เองไม่มีนะครับ เรามีเจ้าที่บริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้ว อยากจะดูรถมือสองให้เป็นดูให้เป็นต้องดูที่ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว ไปดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตัดสินใจดูรอบรถกัน แล้วค่อยตัดสินใจกับราคาค่างวดแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนคันนี้ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไปชมช่วงล่างกันก่อนครับ ก็มาชมช่วงล่างกันก่อนนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก่อนที่จะไปดูรอบรถนะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวขอให้อนุญาตให้ดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจนะครับ มาดูช่วงล่างกันก่อน ช่วงล่างสำคัญยังไงนะครับ รถเกิดอุบัติเหตุหนักมาจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ดูช่วงล่างจะรู้ทันทีนะครับ เครื่องไม่ดี ลูกมงลูกหมากไม่ดี รู้ทันทีนะครับ ด้านล่างนะครับของ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ พื้นด้านล่างตัวเดิมโรงงานนะครับ พื้นนะครับทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมนะครับ ปีกนงปีกนกนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนสภาพของเดิมนะครับ รอยแต้มสีรอยมาร์คของโรงงานสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าแหลกพวงมาลัยนะครับ สภาพเดิมแท้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ กับรถคันนี้รถวิ่งแค่ หกหมื่น กิโลนะครับ ใต้ท้องนะครับ พื้นใต้ท้องสภาพของเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานนะครับ แท่นเกียร์ไม่มีการแกะซ่อมไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ พื้นด้านข้างนะครับตะเข็บด้านข้างของเดิมโรงงานทุกอย่างไม่มีการลอยชนด้านข้างสภาพคัสซีสีเดิมๆทุกอย่างสภาพเดิมนะครับใต้ท้องนะครับเซ็นเซอร์อะไรทุกอย่างตัวสภาพเดิมของโรงงานนะครับท่อไอเสียเดิมนะครับไม่มีการแต่งท่อนะครับทุกอย่างนะครับถังน้ำมันตัวเดิมไม่มีร่องรอยกากบาทรอยแต้มสีรอยอะไรต่างๆโรงงานยังอยู่ครบนะครับปั๊มบงปั๊มเบรกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแผงด้านท้ายนะครับสภาพของเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับเห็นไหมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยยางอะไรยังไม่ตกถึงพื้นนะครับตัวนี้นะครับยางอะไรยังเป็นตัวเดิมของโรงงานเลยนะครับก็ยังเป็นสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับลูกค้าทุกอย่างนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนด้านข้างรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมหูแหนบตัวเดิมโรงงานสภาพเดิมแท้นะครับเฟืองท้ายนะครับสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับก็แบบสวยๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับสภาพนี้สภาพเดิมสวยแท้แน่นอนนะครับพื้นใต้ท้องถังน้ำมันสภาพเดิมโรงงานนะครับมีรอยอะไรต่างๆสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมครับ นี่เลยไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหนักไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอนไม่มีร่องรอยการจมน้ำสภาพเดิมๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตหัวเก๋งไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆซ้ายขวาสภาพของเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าคุ้มค่าได้ไปคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผ้าวงผ้าเบรกเหลือเต็มนะครับลูกค้านะครับอันไหนไม่ดีเราทำให้เราเปลี่ยนให้นะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กตรงรุ่น Isuzu ตัวของโรงงานเลยนะครับดูนะครับซุ้มอะไรต่างๆสภาพของเดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับแผงด้านข้างสภาพของเดิมไม่มีร่องรอยการทำสีมาใหม่นะครับสภาพสีเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆรอยพัดซีนะครับตัวหมายเดิมโรงงานแท้ๆนะครับ มาดูนะครับตัวนี้นะครับที่บอกว่ามีรอยทำสีมานิดนึงนะครับเป็นรอยเดิมโรงงานนะนะครับก็คือสภาพเดิมไม่ได้ชนหนักนะนะครับไม่มีร่องรอยการชนมีรอยขูดนิดนึงเลยมีรอยทำสีตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหมแต่รอยเม็ดอาร์คยังสภาพของเดิมอะไรต่างๆเดิมไม่ใช่รอยชนเกิดมานะครับไม่เดี๋ยวคนหาว่าเราโกหกลูกค้านะครับเราสภาพเดิมๆแท้นะครับนี่คือ Isuzu ตัวนี้เลยนะครับลูกค้าสภาพนี้สวยๆเลยนะครับใครสนใจใครอยากเป็นเจ้าของโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับเดี๋ยวไปดูรอบรถกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้เดี๋ยวไปชมรอบรถกันเลยครับ หลังจากนะครับที่ลูกค้านะครับ ผมเอาพาขึ้นลิฟต์ดูช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ผมขอตัดภาพมานะครับ พาลูกค้ามาดูรอบรถกันเลยนะครับ รถคันนี้เคยเก็บงานสีมาอยู่ สอง ชิ้นนะครับ ลูกค้านะครับชิ้น สอง ชิ้นเล็ก ๆ เองนะครับ ไม่อะไรมากมายหนึ่งนะครับก็คือกันชนด้านหน้า ถามว่าเราทำกันชนด้านหน้าทำไม กันชนด้านหน้ามีร่องรอยขูดขีดเล็กๆนะครับ เราเก็บงานนะครับ เราเก็บงานนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้สวยนะครับ ไม่ให้มีรอยเศษสะเก็ดก้อนหิน รอยขูดขีดอะไรต่างๆและไม่มีเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้ครับฝากระโปรงสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีด ไม่มีรอยขนแมว ฝาเดิมสีเดิม สีเทาเดิมๆนะครับ กระจกนะครับ ทุกอย่างตัวเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฝากระโปรงสีเดิม โลโก้กระจังหน้าตัวเดิมของโรงงานนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไฟตาตัวเดิม แก้มด้านซ้ายของเดิมโรงงานสีเดิม สติกเกอร์ตกแต่งมาให้พร้อมนะครับ มีสติกเกอร์แต่งให้พร้อมเลย สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกนะครับ ตัวเดิมโรงงานภาษีนะครับ ปี หกเก้า ต่อให้ปี หกเก้า เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต่อให้ปี หกเก้า นะครับ ดูนะครับทุกอย่างนะครับ หลังคาไม่เป็นสนิมไม่มีรอยขูดขีดนะครับ คานเสาตัวเดิมนะครับ กระจกไม่มีรอยสะเก็ดก้อนหินน้ำไม่มีรอยจุดแตกร้าวนะครับ ทุกอย่างนะครับ แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆ สภาพเดิมของโรงงานนะครับ ติดสติกเกอร์ให้สวยๆเลยนะครับ ภายในนะครับ คราวนี้มาดูเรื่อยๆนะครับ ภายในนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ประตูแคปนะครับ ตัวเดิมโรงงาน แผงประตูด้านข้างสวยๆนะครับ เบาะหนังนะครับ ผมหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ไม่เอาเบาะผ้านะนะครับ เอาเป็นเบาะผ้าหนังนะครับ ตัวหนังเลย หนังลายดำแดงเป็นตัวสปอร์ตเลยนะครับ แต่งเป็นชุดตัวสปอร์ตให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีจอ Android ไม่มีอะไรนะ ถ้าลูกค้าอยากใส่เพิ่มเติมเราสามารถมีให้บริการให้ใส่ให้ได้ เพิ่มเติมให้ได้นะครับ ก็สามารถใส่กล้องถอยอะไรต่างๆ ก็ไม่ไม่ไม่กี่พันครับ สามพัน กว่าบาท สี่พัน เองนะครับ ก็เป็นจอหน้า เก้า นิ้วนะครับ เต็มนี้เลยนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลง YouTube อะไรต่างๆได้นะครับ เราก็สามารถถามว่าลูกค้าอยากได้เราติดให้ได้ไหมติดให้ได้ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายตัวไหนเราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้เหมือนกันนะครับ เริ่มภายในนั้นได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุยโทรเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ตัวนี้สภาพข้างในนะครับ สวยมากนะ บอกได้เลย พื้นพรมสะอาดมากนะครับ ผมผมไม่ใส่เบาะแคปให้ดูนะ เพราะอะไรนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าพื้นพรมสะอาดจริงไหมนะครับ ใต้ท้องอะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ แม่แรงมีครบนะครับยางอะไหล่ทุกอย่างนี่เลยนะครับ พื้นพรมสะอาดมาก ซื้อรถต้องซื้อแบบนี้ต้องได้พื้นพรมแบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เปื้อนเลยนะครับ ไม่เปื้อนเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อชุดคลุมอะไรต่างๆ สภาพนี้สวยเลยนะครับน็อตนะครับ แผงประตูด้านข้างไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ สภาพเดิม สีเดิมแผงด้านข้างไม่มีการเจาะทำลำโพงมา สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตอะไรต่างๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ สภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับ สีไม่มีการทำนะด้านโครงด้านข้างต่างๆนะครับ รอยขนแมวมีบ้างไหมมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ กระจกเดิมนะครับ เหลี่ยมประตูด้านข้างนี้ล้อเดิมนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กของ Isuzu โดยตรงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับคัดซีอย่างที่ผมว่าเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูสวยงามแน่นอนนะครับ ประตูหางด้านข้างอะไรต่างๆนะครับ กระจกด้านเดิมนะครับ ของด้านท้ายเดิมทุกอย่างนะครับ อ่ารอยต่างๆไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเก็บสีอยู่ตรงนี้นิดนึงนี่นะครับ ถ้าดูดูไม่ออกเห็นไหม ถ้าเราไม่บอก ลูกค้าก็ไม่รู้นะครับ ดูเนี่ยผมให้ดูเลย ดูแบบเอาโทรศัพท์ส่องให้ดูเนี่ย รู้ไหมเนี่ยเขาทำสีเนี่ยตรงไหนอ่ะ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลย เนียนอยู่ตรงนี้จุดเดียวตรงนี้นิดเดียว แต่เขาทำเนียนมากนะครับ บอกได้เลยว่านอกนั้นอ่ะมันเป็นจุดนะครับ มันเป็นลักยิ้มรอยใหญ่ตัวนี้ ก็เลยทำเก็บงานให้เรียบร้อยเลย ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆ เลย สภาพนะครับ ด้านท้ายเนี่ยของเดิมโรงงานแท้เนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มีรอยลักยิ้มนิดนึงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บงานรอยขีดข่วนอะไรต่างๆ เนี่ยไม่มีเลยคราวนี้ก็คือสภาพเติมเต็มแท้แน่นอน ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ สภาพสวยนะลูกค้า ด้านท้ายนะครับ ก็สภาพของเดิมโรงงาน ทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับ พื้นแม็กไลเนอร์ใต้ท้องเดิมทุกอย่างไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะครับน็อตไม่ขยับอะไรต่างๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ซื้อรถต้องให้ได้แบบนี้เห็นไหม ชัดๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีการพ่นแว็กอะไรต่างๆนะครับ สภาพนี่เลยครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ลูกค้า ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ฝนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฝนเข้ามานะครับ ก็ ขออนุญาตรีวิวฝั่งทางด้านนี้นะพอดีฝนมานะครับ รีวิวหนีฝนก่อนนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีๆนะครับ ก็เข้ามาติดตามผมในพลออโต้คาร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูรีวิวห้องเครื่อง เดี๋ยวผมเปิดไฟอะไรให้ดูเลยนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับคันนี้ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามารีวิวตรงนี้เลย คราวนี้เหลือเฉพาะห้องเครื่องแล้วก็ราคาที่บอกลูกค้าใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาแล้วก็ห้องเครื่องให้ดูเลยนะครับ ก็ทีเดียวกันไปเลยนะครับ พอดีฝนมันตกนะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ อ่าฝนฝนพอดีฝนมันมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ เบาะหนังปรับอะไรต่างๆได้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แผงประตูด้านข้างสะอาดมากนะครับ แล้วมาดูห้องเครื่องนะครับ ผมพาดูห้องเครื่องคราวนี้ ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง เนี่ย เลขไมล์หกหมื่นกิโลดูห้องเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ห้องเครื่องสภาพเดิมๆของโรงงานทุกอย่างนะครับทุกอย่างสภาพเดิมโรงงาน นะครับไม่มีการแตะต้องนะครับ สีใสๆสวยๆเห็นไหม ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน เห็นไหมครับ นี่คือของแท้นิพนธ์ออโต้คาร์เดิมๆทุกชิ้นไม่มีการน็อตไม่ขยับเห็นไหมครับตอนนี้ฝนกำลังมานะผมขออนุญาตรีวิวไปเร็วๆแล้วกันนะครับลูกค้านี่คือน็อตไม่ขยับอะไรต่างๆสภาพเดิมแต้มสีโรงงานทุกอย่างเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมฝากระโปรงเดิมไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับห้องเครื่องใสกิ้งเลยนะครับไม่มีการอุด จี ที อาร์ นะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานสภาพเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับกับเลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดู คุณซื้อรถป้ายแดงเลยนะ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล เนี่ยนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับลูกค้านี่เลยนะครับเครื่องนะครับไม่มีการ remap แน่นอน เดิมแท้แน่นอนนะครับทุกอย่างเดิมๆนี่นะครับเดิมๆแท้ ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ ใหม่ป้ายแดง บอกได้เลยลูกค้า สภาพนี้นางฟ้าชัดๆนะครับ สวยจริงคันนี้สวยจริงเครื่องดีจริงนะครับเครื่องเดิมๆทุกอย่างรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีเอาไปเลยนะครับประกันภัยชั้นสองแถมให้ไปอีกนะครับลูกค้า ได้ราคาแบบนี้ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับบอกได้เลยคำเดียวว่าสวยจริงแท้แน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นนะครับอ่า Isuzu นะครับ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับสำหรับคันนี้แบบบอกได้เลยคำเดียวว่าสวยจริงแท้หนึ่งนะครับ คุณได้รถใหม่ เข้ากับรถใหม่ป้ายแดงวิ่งแค่ อ่าเจ็ดหมื่นเอ้ยหกหมื่นกิโลนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาไม่แรงค่างวดเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมพาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ค่างวดนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับค่างวด เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้ทุกอย่างนะครับติดจอให้พร้อมสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับแต่ไม่มีประวัติการผ่อนเริ่มต้นดาวก็จะค่างวดถูกลงมานะครับสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาท สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับไม่ต้องมาดูรถถ้ารถไม่ตรงตามรีวิวไม่ต้องรับรถปฏิเสธได้นะครับลูกค้าติดเครดิตของดรับไม่รับแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าลูกค้าติดเครดิตไม่รับแล้วเมื่อจัดไฟแนนซ์ให้แล้วจะผ่านแล้วอีก สามสี่ วันมาขอยกเลิกเคสไม่เอาแล้วลดยกเลิกไปทั้งหมดเลยไม่ไม่รับลูกค้าติดเครดิตนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าติดเครดิตไม่เอาแล้วเราช่วยแล้วลูกค้าไม่รอไม่เป็นไรเรายกเลิกเพราะระบบงานของเราเมื่อเรายกเลิกกับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์อนุมัติจะผ่านมาแล้วเหลืออีกวันสองวันอนุมัติไฟแนนซ์จะผ่านมาแล้วเหลือแค่เคาะออกมาผ่านก็คือหมายถึงว่ามันจะผ่านแล้วลูกค้าติดเครดิตบอกว่าไม่รอรอไม่ได้รอนานถ้าคุณติดเครดิตแล้วคุณยังรอไม่ได้คุณก็ไม่ต้องเอารถผมขายให้คนอื่นนะครับแล้วก็ต่อไปไม่รับลูกค้าติดเครดิตคุณทำให้คนอื่นหมดโอกาสด้วยนะครับไม่ต้องบอกว่าใครจัดไฟแนนซ์อะไรนะครับผมจัดไปแล้วนะครับมันจะผ่านแล้วพูดง่ายๆว่าผ่านแล้วล่ะนะครับผ่านไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เขากดเคาะบอกมาว่าเอาชุดโอนออกมาโอนรถได้คุณรอไม่ได้เรายกเลิกไม่จัดไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่มีความซื่อสัตย์ลูกค้าไม่มีความว่ารอนะครับเราก็ไม่ได้เอามัดจำด้วยเราเอาดีแค่ไหนเราเสียค่าปรับให้จัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับผมบอกได้เลยค่าปรับไฟแนนซ์หักเงินพวกผมผมไม่ได้เอามัดจำกับลูกค้านะครับมัดจำก็ไม่ได้เอาลูกค้ามันลูกค้าจะทำแบบนี้ต่อไปก็คงจะไม่มีนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับสำหรับต่อไปลูกค้าติดเครดิตคุณอยากได้คุณมาแล้ววางมัดจำเยอะๆนะครับแล้วก็คุณก็ลองรอเข้ามาดูที่เต็นท์เท่านั้นไม่มีการจัดไฟแนนซ์ให้คุณที่ถึงบ้านแล้วสำหรับลูกค้าติดเครดิตถ้าใครอยากได้คุณเข้ามาดูที่เต็นท์แล้ววางเงินมัดจำไว้แล้วก็จัดไฟแนนซ์วางเงินดาวไว้เลยนะครับคุณรอได้คือรอรอไม่ได้คุณไม่ต้องเอานะครับต่อไปก็มีแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะอย่างคันนี้ติดเครดิตดาวสองหมื่นดาวสามหมื่นห้าเนี่ยคุณต้องเอาเงินดาวมาวางไว้แล้วคุณจัดไฟแนนซ์รอไปเลยประมาณหนึ่งอาทิตย์เอ้ยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเดือนครึ่งคุณถึงจะผ่านถ้าคุณไม่รอคุณก็ไม่ได้นะครับสำหรับผมวันนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยคันนี้ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยติดเครดิตติดเครดิตติดบูโรยังออกไม่ได้นะครับสำหรับรถใหม่บริการ จัดไฟแนนซ์สำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่างวดนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท ราคา สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใครสนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชบกับค่างวด สามพัน กัน หรือพรุ่งนี้นะครับ มาพบกับค่างวด สามพัน รอได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วครับ